เดี๋ยวผมไปเล่นเล่น carry นะตรงนี้ เดี๋ยวเดือนหน้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ได้ดิ ผมจะมาทำ challenge ขึ้นร้อยดาว ก่อน re-rank ดีไหม เนี่ยเล่น stream ไปเรื่อยๆอะ เล่นใน stream นี่แหละ จนกว่าจะร้อยดาวก่อน re-rank เมนทำ bug ได้อยู่ไหม bug อะไรอะผมตกข่าวเหรอ bug ตัวอะไรอะ มันคือ bug อะไร bug เทนปะ ผมไม่ได้เล่นเลยอะ
ใครที่กำลังจะเติมเกมผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวกปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย พร้อม skin rare อีกเพียบ การันตีผู้ติดตามเพจถึง สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
เปลือง skill มาก ให้ยาดูลายดีๆปึ๊บ น่าจะกลับแหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่สี่ไม่สี่เพราะว่าไม่ได้ไปแท็กไม่ได้ไปเอา creep เลนบนตรง offlane ถ้าเอาถ้าเอา creep ตรง offlane ตีอันนี้เสร็จจะสี่พอดีฮายาไม่ได้เอา flicker มา เอนโซอยู่ด้วย เขาเห็นผมแล้วนะ รอเล่นมาก่อนก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วยโจมตี
เล่นได้นะ เทรดได้ปะ โอเคเขาเขาเขาใช้หมดละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บัสอยู่บนครับ เอนโซอยู่ไหนไม่รู้ ตรงนี้มีไฮโน่ เกี่ยวโดน เตียวโดนแต่ตีไม่เข้าแต่มันแต่มันเจ็บนะเราตีได้ปะ
รวมตัว
ป่ากับ off ป่ากับ roam เขาน่าจะอยู่บนอะเอ้ยป่าเขาอยู่บนกับ offlane ระเบิดเลย ให้เพื่อนไล่ โอเคครับสวย บัตไม่ได้เข้าบูครับ บูได้ติดครับไม่ขึ้น
An ally has been defeated.
โอ้โห ถ่ายสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาจ้าจะมาเอ้ยไฮโน่จะตายแล้ว มาจ้าตัดเว็บ เอามาจ้าไม่ได้ครับผมโลมาจ้าเขามีตีอยู่ ปล่อยเว็บนี้ไปยีน่าน่าจะมารับทัน
Enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พันหกสองพันหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้โหโดน solo queue
โจมตี
ได้ครับ
You have defeated an enemy.
โอเค กดดันได้นะเนี่ย
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยครับ ทำดีมาก คลิปหมด หลบได้ถอยก่อนเพื่อนบัสจะไหล โอ้ยช่วยยากว่ะมีถ่ายปะ ผมเกี่ยวให้ทีนึง สวยครับ
An enemy has been defeated.
โอ้โหไหนช็อต โอเคมันรับละ ถอยกันได้ครับเป็นโซมา เคลียร์ไว้เลย ตายครับโอเคสวยมากเอเทนผมชงดีมากคุณดู สวัสดีครับพี่ไบร์ท เล่นด้วยได้มาดิไอไอไอคิวน้อง เพื่อนเล่นต่อเล่นต่อต้องรอช่วยก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
นี่ช่วยไม่ได้แล้วครับ
Ally has been defeated.
ถูกส่งออกไป
โอ้ โอเคไม่เป็นไร
ถอย
กลับไปฟาร์ม timing กัน มาจ้าเขาหนึ่งศูนย์นะฮะออกรองเท้าก่อนนะอย่างนี้ยีน่าหมดสุดสู้แล้วครับถ้าออกรองเท้าเกาะ เรียนบนโดนกดยับเลย เดี๋ยวเอาไปช่วยละ ไม่งั้นป้อมแตกแน่ โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่เล่นก็ปล่อยป้อมครับ
Tower has been destroyed.
พุ่มไม้ด้วย
เล่นไม่น่าไหวเหมือนกันยีน่าโลด้วยเมื่อกี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูดิมันตีผมทีเดียวอะ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill.
โอ้โห เอ่ออยู่กลางเยอะครับเคลียร์บนเอ้ยเคลียร์กลางไวเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาแจ้น่าจะมา
Your tower has been destroyed.
น่าจะเข้าเลสต่อนะต้องปล่อยนะเขาเยอะไป <coughs> ยังไม่ได้อะ ในภูมิน่าจะมีเอนโซด้วย มาตีได้ได้ไหม
รวมตัว
ไม่รู้ว่ามาจ้าอยู่ไหนมาจ้าอยู่นู่นครับน่าจะเบิดดักตายได้นะ เขาจะมาละเขาเคลียร์ตรงนั้นเสร็จเขาเขาจะมาผมละ โอเคเบิร์ดไว้ เขาจะวับมา รับไปบนครับ บนโดนกดหนักมาก มาจ้าเล่นเล่นเยอะมาจ้าเล่นเยอะไหวไหวไหวผมว่า
An ally has been defeated.
ก็จะตายก่อนแล้ววะ โอเคกลับไม่ทัน ล่างโดนอีก ดูทุกเลน สวัสดีคุณดูนะครับ
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนทุกเลน รักษาการไว้ได้ไหม เอาได้ไหมนะบัตรอะ ดูหน่อย สวยครับ
Enemy has been defeated.
โอเคได้อยู่ แต่ตัวมาแยกดันเก่งมากเลยนะเป็นฮายากับ มาจ้า เล่นได้นะ เฮ้ยผมมาผมมา เหยียบไม่โดนเลยว่ะ ยีน่ายีน่า
Enemy has been defeated.
ยีน่า มันจะไม่ตินะ โอเคอันติละ โอเคอย่างนี้ล่วงครับผมรอคอนติอยู่นะ เล่นได้ปะ
โจมตี
มาอยู่ครับ นี่ไงรถดักผมโดนดักแบบอนาคตอะ มาดิ ในความกลางด้วย โอเคบัสอยู่นี่ครับ
Has destroyed a tower.
ไล่ได้ เอากลางต่อได้เอากลางต่อได้ มันอาจจะตายโอเคไหนก็ได้เลือด
Has destroyed a tower.
ถอยก่อนนะได้แล้วถอยครับค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเกมเราเริ่มมาละ
Team has destroyed a tower.
หกพันสี่ เงินผมนำอยู่ แต่ละเกมผมทำอะไรยากนะเพราะว่าเขาจะได้กันเวทกันละ เพื่อนทำล่างให้ อยู่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาติยังมาติละโอเค โอเคอย่างน้อยมาจ้างติแล้วเราหาเล่นต่อได้ปะ
รวมตัว
ดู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 ผมเนี่ย ผมยับบัต โอเคสวยมากคุณดู ตัวนี้ติละ
An enemy has been defeated.
อันติน่าจะโหลดละ กลางคนหนึ่งกลางคนหนึ่งโอเคมีเรืออยู่ เปิดดักไม่ได้ฮะ เห็นหายาได้ปะ ลำ โอ้โหเขาไม่ยอมลำวะ โอ้โห ถ้าผมเหยียบก็ตายแล้วไหมเมื่อกี้ ผมอุตส่าห์แบบรอมันลำนะ เพื่อนเปิดดักเหรอ โอเคพลาดเลยว่ะผมนึกว่ามันจะมันจะลำหนีอ่ะ มันไม่ลำสักทีมันรอผมเหยียบแล้วมันก็แล้วมันก็จะลำหนี ผมก็รอให้มันลำ โอ้โห เสียอะไรคิวฟรีๆช็อตนี้พลาดนะ คำนวณพลาดว่ะ เร็วเลยเอาไป คือผมจะเหยียบไว้เมื่อกี้แต่ว่ากลัวกลัวมันลำพอดีอะแล้วก็แล้วพอเหยียบมันจะไม่โดนไง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ๋อเออเอา
โจมตี
เฮ้ยอันติดิ ตีอันติเออสวย โอเค
Team has destroyed.
มันจะไม่มีอะไรเยอะนะคือถ้าถ้าถ้าเขาก่อนติแล้วคือไม่ไม่น่ากลัวละ
An ally has been defeated.
โอ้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 มันโอ้โอ้มันไหลมันไหล
An enemy has been defeated.
มันไหลหมดเลยคุณดู
An ally has been defeated.
ต้องเล่นยังไงดีวะ ปิดได้ปะ ไม่ได้ว่ะเพื่อนโดนเพื่อนโดนอยู่ ถ้าเราเล่นกับมาจ้าเราจะไม่มีเพื่อนมาช่วย ต้องทำเว็บล่างอีกเว็บหนึ่ง มาจ้าเขาไม่โผล่นะ เขากลัวทีมผมมาเติมนะครับเขาเลยไม่โผล่ ไปโผล่กลางแล้วเราทำเว็บล่างมาแล้ว เราได้มาก่อนได้ปะ
รวมตัว
บัตรมันอยู่บนนะเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ช่วยหน่อยดิ โอเคได้อยู่มั้ง สวยครับได้บัตร
Been defeated.
โอเค
ไม่ใช่บัค keera
เอ้ามันมีบั๊กใหม่มาเหรอ บั๊กอะไรอ่ะ ดีครับคุณอายาเมะ มีบั๊กอะไรอ่ะคุณดูบอกหน่อย โอ้มุมสวยมากอาเทนอ่ะ ดูหน่อย อ่าตีทันอีก อ่ะตีทันแล้วไงอ่ะ
You have defeated an enemy. An ally has
อ่าปิดเว้ย
ultimate.
skill หนึ่งโดดไกลเหรออ๋อที่ว่าอ๋อที่เล่นกับหินปะ ที่ว่าเล่นกับหินปะ skill หนึ่งอ่ะ โอเคล่วงดิ กลางเพื่อน อย่าให้มันกลับ อ่าเฮ้ยกลับมาที่เดิมจ้า จบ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 
Your team has destroyed a tower. Your team has
จบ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 
tower.
เพื่อน เอา โอ้โหเพื่อนได้มาจบโอ้โห
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จบละมันจบได้ไว้เพื่อน โอ้โห
An ally has been defeated.
โรยปลายดังแส ช่วยหน่อย โอ้ยไม่ตาย เดี๋ยวจะเชื่อว่ะ
รวมตัว
ทำเหมือนบัคเทนเหรอ โอ้มีบัคใหม่เหรอไม่ได้เล่นแป๊บเดียวเอง เสียดายคุณดูเมื่อกี้มันจบได้นะ ถ้าเทนกับลิเลียมาเพราะว่ามันจะขาดบัตรได้ไง คือถ้าบัตมาเทนก็แค่ก็แค่ถ่ายถ่ายถ่ายบัตเอาแล้วก็ตีป้อมจบละ นกมันแรงจังอะ บนเยอะครับเราไปทำล่างดีกว่า เราเล่นล่างได้ปะบนโดนบนโดนปิดกลางดิปิดกลางดิ
An ally has been defeated.
ว้าวว้าว โอ้เกือบตาย อีน่าโดน ว่ะ
Team has destroyed a tower.
หนึ่งสอง เกมนี้แพ้ชนะผมก็จะเอาลงนะวันนี้เพราะว่าไม่มีคลิปลงวันนี้ต้องลงคลิปละ แต่ขอให้ชนะได้ไหม เอ๊ะได้นั้นเนี่ยมันมั่วมันมั่ว ตายดิ เอ้า โอ้ยสวยครับวัด เฮ้ยเราไว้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 เอ้ยมาดิมันเจ็บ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 
Defeated.
อ๋อมันติดคิว ฮายะติดคิว
Enemy ultimate.
เก็บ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 สวยละ เฮ้ยสวยได้อยู่ได้ไงเนี่ย เอามาโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยบนบนบนคลิปเข้าอยู่เราเรามาเล่นนี่ได้ปะ ทำการไว้ก่อนเพื่อน
Team has destroyed a tower.
การไว้ก่อนดิ มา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  ทำการเสร็จตีเลยตีเลยตีเลย บัตรบัตรบัตรมาอยู่ ไล่เออสวยสวยสวยเราเห็นตำแหน่งแล้ว อ่าอย่างนี้อย่างนี้แต่ก๊อตฟรีครับ บัตรมันโผล่นะ คือถ้าป่าโผล่นี่เราเปิด object ได้เลยนะ ถ้าป่ายังมีชีวิตอยู่ก็การันตีเพราะว่าไม่มีใครกดผนึกแย่งเราละ นอกจากจะกดผนึกพลาดเอง สู้มาจ้าได้นะเราเล่นกับก่อนเอา ผมขายรองเท้าเลยนะรวยละ นี่ออกอันนี้เลย แต่จะไม่มีเงินซื้อเคียวนะ ดึงไปดิ
โจมตี ฮายาเตะ
อุ้ยแรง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  บนบนบนเพื่อน มาจ้ามาจ้ามาจ้า
Has destroyed a tower.
พลัง พลังสมุดเวท
You have defeated an enemy.
มาสูตรให้ได้นะเพื่อน เว้ยโป๊กสวยมาก
Your team has destroyed a tower.
สวย
He has
จบได้เว้ยชนะอยู่อะ
defeated. Victory!
มาคนดูขัดสองครับคนดู เอ้ยคนดูขัดสี่ดิ ประมาณนี้ประมาณนี้